หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่คอขับแว่นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวายวายปาดเดียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์พาวคอมึงพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอยเชนปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาร์ท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืนชักพาดเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาว ยืนชมเฮ้ยอดมใช่ไหมเนี่ยบ้าเหรอ
ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิตเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทัน โซนานเกินไปแล้วเด็กนักเรียนช้าอย่าไปเชื่อมันสามบาทห้าสิบเพราะรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
อย่าไปคิดอย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปหาอย่าไปหลงอย่าไปเป็นสักกอยอย่าไปสอนอย่าไปกอดอย่าไปมองระวังเรื่องของปลอดไว้อันควรไอ้แจ๊สแม่มันก่อกวนชาวบ้านออกกวนแว้นไปวันวัน
ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปาดเปรียวเฟียวฟ้ารถโดนคนดีพี่ชอบโชว์พาวพอปึ้มพี่ยาวว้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 าว
ใหญ่จริงไหมคะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆอะเปล่าอะสะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวสาวจ้องมองบอกเหมือนคนระยองฮี เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวจันทร์เกษมทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันที่มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาบุคลากรและก็งานสังสรรค์ปีใหม่เพื่อขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำงานมาอย่างหนักตลอดปีนะคะในรอบปีที่ผ่านมาดิฉันขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยนะคะในปีหน้าเรายังมีภารกิจที่จะต้องผลักดันมหาวิทยาลัยของเราให้เข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคมในโอกาสนี้ดิฉันขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้คุ้มครองปกป้องให้พี่น้องชาวจันทร์เกษมทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีพลังในการทำงานให้มีความคิดที่แจ่มใสและก็มีจิตใจที่เบิกบานเราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขให้สมกับเป็นองค์กรแห่ง ให้สมกับที่เราเป็นองค์กรแห่งความสุขและมีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะ